ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับ
เมื่อวานนี้เขาบอกไอ้ลิงอ่ะขับรถชนตุ้ม เมื่อวานอ่ะ
ครับ
หุ้นขึ้นไปสุดๆแล้วตกลงมา <laughs> กำลังวิ่งดีๆอ่ะพี่
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะธุรกิจพี่ตอนเนี้ยเอาไงคะ
ฮะ ครับก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ Interlink เองเนี่ย
ค่ะ
จากสถานการณ์เมื่อวานที่ มีการปรับตัวของราคาหุ้นแล้วก็
แรง
ช่วงเย็นๆอาจจะมีการผันผวนนิดหน่อยเพราะว่าหลายคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Interlink ต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวว่า
ค่ะ ค่ะ
Interlink เองเนี่ยกำลังจะ ประมูลงาน submarine cable นะครับ
ค่ะ
1,100 กว่าล้านเกือบ 1,200 ล้าน
ค่ะ
นะครับ ก็มีการเก็งกันว่า Interlink น่าจะเป็นผู้ชนะการประกวดราคา
ค่ะ
นะครับแต่เผอิญเนี่ยหลายคนก็ไม่ทราบว่าประกวดราคาจริงๆวันไหนจริงๆแล้วประกวดราคาวันนี้ฮะ
อืม
นะครับก็ประกวดราคาในช่วง เที่ยงเรามีการเคาะราคากันแล้วก็เป็นข่าวดี
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนบ่ายเนี่ยเราก็ทราบผลว่า Interlink เองนะฮะ
ค่ะ
สามารถที่จะเคาะราคาต่ำสุดได้ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชนะการประกวดราคาในครั้งนี้
อืม ค่ะ
มูลค่างานที่เราเสนอราคาไปทั้งสิ้น 1,152 ล้านบาท
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาภายใน ไม่เกินเดือนกันยายนนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะทำให้ Interlink เนี่ยกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
อืม
ต้องเรียนว่าเราว่างเว้นงานโครงการขนาดใหญ่หรืองาน
ค่ะ
submarine เนี่ยมา2ปีกว่าละ นะครับเท่ากับว่าตอนนี้
ค่ะ
Interlink ก็จะมี backlog อยู่1,000 กว่าล้านซึ่งจะรับรู้รายได้ภายใน ปี56กับปี
ค่ะ
57นะครับ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีผมเชื่อว่าตอนนี้เราก็ได้แจ้งตลาดไปละ
ค่ะแจ้งไปแล้ว
ตลาดน่าจะมีการรับรู้ละครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คือสถานการณ์ของ Interlink ตอนนี้หมายความว่าได้ธุรกิจนะคะแล้วก็มี backlog ทั้งปีเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะก็ ตอนนี้เองนะคะมีข่าวแจ้งมาระบบเป็นระบบก่อสร้างเคเบิลใต้น้ำใช่ไหมคะ
ครับเป็นการวางระบบเคเบิลใต้น้ำครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นส่วนในธุรกิจของงานวิศวกรรมนะฮะในขณะเดียวกันในธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณเนี่ยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Interlink ถือว่าเป็น บริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สายสัญญาณเคเบิลเหรอฮะ
นะครับ ผ่านมาครึ่งปีเนี่ยถือว่าไปในทิศทางที่ดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการเติบโตเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของธุรกิจตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่ Interlink มีความแข็งแกร่งสูงสุดละ
ค่ะ
ประกอบกับการได้งานตรงนี้มานะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรากำลัง
อืม
ก่อสร้างโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก นะครับไปทั่วประเทศ ตอนนี้ก็คิดว่าโครงการน่าจะแล้วเสร็จภายใน ภายในประมาณเดือนสิงหาคมนี้ นะครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการเซ็นสัญญาให้บริการซึ่งก็จะมีข่าวดีต่อเนื่อง
แล้ว
ครับ
ข่าวดีต่อเนื่องพี่หุ้นพี่นะ
ครับ
พี่เมื่อวานน่ะขึ้นหนักเลยนะ19 บาทนะ
แล้วฮะ
ข่าวจบแล้วก็จบเลยนะพี่เนี่ย17 บาท5เอง
ผมยังเชื่อว่านะครับด้วยนักวิเคราะห์เองเนี่ยหลายสำนักนะครับที่วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจอินเตอร์ลิงก์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าง KTB เซมิโก้ให้ราคาหุ้นเราไว้ที่30 บาท
อ๋อวันนี้ได้ 100%ซื้อตอนนี้
กิมเอง ฮะกิมเองให้ไว้ที่27 บาท
อ๋อกิมเองใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็มีหลายสำนักนะฮะที่ตอนนี้
อืม
กำลังติดตามหุ้นของเรานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นของอินเตอร์ลิงก์เองเนี่ยมีสถาบันคือเนื่องจากว่าเราเพิ่งเพิ่มทุนไป
ค่ะ
เมื่อประมาณต้นเดือนหรือปลายเดือนที่แล้วนะครับก็มีสถาบันเข้ามาถือหุ้นเราอยู่พอสมควร
ค่ะ
ครับผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดนักลงทุนเองนะฮะได้เข้าใจปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเข้ามาลงทุนร่วมกับเราได้นะครับ
อ๋อ
เพราะเราคิดว่าเราจะมีการเติบโตที่ดีแล้วก็ปีนี้เราน่าจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ด้วยซ้ำไปจากการที่เราได้งานตรงนี้มาครับ
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าถือหุ้นพี่ติดไว้อะมันได้อะไรอีกไหมนอกจากราคาหุ้นที่ติดไว้
คือจริงๆตอนนี้ Interlink เองยังมี warrant
<laughs> อ๋อค่ะ
นะครับมี warrant ซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในตลาด เท่าที่ทราบตอนนี้ราคา warrant ค่อนข้างจะดีขึ้นไปถึง7
ค่ะ
บาทอะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ครับ ฮะ
อ๋อพี่ให้วันนั้นแล้วปันผลเฉลี่ยต่อปีมีราคาไหมพี่
ปันผลของ Interlink เองเนี่ยเราปีที่ผ่านมานะครับเราก็ปันผล นะฮะค่อนข้างจะดี นะครับเทียบเป็นยิวแล้วเนี่ยก็ปันผลของเราเนี่ยดีกว่าเงินฝาก
ค่ะ
ของธนาคาร
อ๋อ ค่ะค่ะพี่
นะครับ แล้วก็ทุกปีตั้งแต่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์มาเนี่ย Interlink เราเข้ามาทั้งหมดปีนี้เป็นปีที่10นะครับ
ปีที่
เรามีกำไรทุกไตรมาสเป็นบริษัทลำดับต้นๆของตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
MAI ด้วยซ้ำไปที่มีกำไรต่อเนื่องทุกไตรมาส
ค่ะ
นะครับแล้วปีนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยทิศทางที่ธุรกิจไปได้ดีประกอบกับเราได้งานใหม่มานะฮะแล้วก็ยังมีงานโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก ผมเชื่อว่าปันผลปีนี้นะครับด้วยพื้นฐานที่บอกว่า
ค่ะ
40% ของกำไรสุทธิเนี่ย นะฮะเราจะนำมาเป็นปันผลเนี่ยผมว่าทิศทางของการปันผลนะฮะน่าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอประชุมนะฮะประชุมบอร์ดประชุมอะไร
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะค่ะก็มีนโยบายอยู่แล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ในรอบปีนะคะพี่เคยขึ้นไปสูงสุดคือ25บาท50สตางค์นะคะแล้วก็ลงมาวันเนี้ย17บาท50สตางค์
ครับ ครับ
อืม น่าลงทุนกับพี่ต่อไหมเนี่ย
ครับก็ผมยังเชื่อมั่นนะ
ค่ะ
ด้วยการที่ผมเป็นผู้บริหารงานแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่พอสมควรใน Interlink นะครับผมยังมีความเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
Interlink เนี่ยยังมีการเติบโตต่อเนื่อง
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็จะยั่งยืนครับเป็นหุ้นที่
ค่ะ
ผมมั่นใจว่ามีปัจจัยพื้นฐานดีมาก
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วปีนี้เป็นปีที่เรามีความพร้อมมากที่สุด
อืมอืม
นะครับ
ค่ะในเรื่องของธุรกิจใช่ไหมคะ
ครับ
นี่กะทำธุรกิจเป็นมรดกลูกเลยอะพี่
อย่างปีนี้เนี่ยหลังจากที่เราระดมทุนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ
เรากำลังจะประกาศเปิดตัวบริษัท Interlink Telecom นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้กำหนดแล้วจะเปิดตัวในวันที่ 22 สิงหา
อ๋อค่ะ
นะครับได้กราบเรียนเชิญพระท่านรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองมาเปิดงานนะครับวันนั้นจะเห็
อืม ค่ะพี่
นธุรกิจใหม่ของ Interlink ซึ่งจะ มีธุรกิจทางด้านโครงออปติกไปทั่วประเทศ
อืม อ๋อเป็นโครงข่าย
แล้วก็แถมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็แถมอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรากำลัง
ค่ะ
จะมีการก่อสร้าง ตัว Data Center ในนามของบริษัท
ค่ะ
Interlink Data Center ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ iLink นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คิดว่าก่อสร้างแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เข้ามาเสริมทัพของ Interlink
ค่ะ
บริษัทแม่
ค่ะ
ครับ
อ๋อก็มีบริษัทลูกแล้วก็ทำ Data Center ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อบริษัทลูกนี้เกี่ยวข้องกับโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกนี้ซึ่งเป็นธุรกิจที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องราวของการก่อสร้างอะไรคะ
ครับเป็นธุรกิจที่เสริมกันนะฮะเนื่องจากพอเราวางโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยเราจะต้องมีศูนย์ควบคุมเฝ้าระวังที่จะต้องเฝ้ามองโครงข่ายเรา
ค่ะ อืม
24 ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าเพื่อที่เนื่องจากเรามีโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกไปทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยสามารถมีสถานที่เก็บข้อมูลที่ปลอดภัยแล้วก็มีคนเฝ้าดูได้
บริการค่ะ อ๋อ
24 ชั่วโมงก็เลยก่อตั้ง Data Center นะครับจุดแข็งเนี่ยก็คือ
อ๋อ
Data Center เราเนี่ย
อืมอืม
มีโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก support ทั่วประเทศ
คือคนสามารถจะเรียกหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะสำหรับระบบตัวนี้นะคะ
ครับครับเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีของ
ค่ะ
Cloud Computing จากต่างประเทศเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาท
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่สำคัญที่สุดเนี่ยคือจากอุทกภัยคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยขาดศูนย์ Data Center ที่จะเป็น
อืม
backup
อ๋อ
ให้กับศูนย์ใหญ่ๆ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
นะครับอย่างตลาดหลักทรัพย์เองและอะไรเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยเขาจะต้องมีศูนย์ Data Center สำรอง
ค่ะอืมอืม
นะครับที่ parallel อยู่ผมคิดว่าต่อไป
อ๋อ
Interlink น่าจะเป็นทางเลือก ที่ดีนะครับสำหรับ
อืม
เรียกว่าผู้ประกอบการขนาดใหญ่นะครับเช่นตลาดหลักทรัพย์ธนาคาร
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นศูนย์สำรอง
อ๋อ
นะครับทางด้าน
ค่ะ
Data Center
แล้วธุรกิจ
เรามั่นใจว่าน่าจะเป็นธุรกิจที่ดีเลยทีเดียว
ค่ะแล้วธุรกิจนี้มีคู่แข่งไหมคะ
ปัจจุบันนะฮะก็มีบริษัทที่ลงทุนทำ Data Center อยู่มากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่น CS Loginfo
อ่าค่ะ
นะครับ iNet นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคือในของการจัดการทางด้าน
อืม
IT เนี่ย จะต้องมีเขาเรียกว่าจะต้องมีศูนย์สำรอง Data Center เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย Interlink เองก็ได้มีการเซ็น MOU ร่วมกับทาง iNet ในการเป็นศูนย์สำรองซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีการเซ็นกับอีกหลายรายนะครับที่เป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่
อ๋อค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยกันในเชิงของธุรกิจ
อืมอืมอืม
ครับ
ค่ะก็มีมือไม้เพิ่มเติมต่อเนื่องได้เยอะขึ้นนะคะ
ครับผมเรียนได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่
อืม ค่ะ
Interlink เนี่ย
อืม
มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง
ค่ะ
ของรากฐานธุรกิจที่มั่นคงมากๆเลยและหลังจากนี้ไปเราเชื่อมั่นว่าจะเห็นภาพของ
เติบโตไหมฮะอืม
Interlink ที่จะเติบโตต่อเนื่องแบบก้าวกระโดดแล้วฮะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้พูดเรื่องธุรกิจมันดูดีไปหมดอะแล้วถ้าหากอินเตอร์ลิงก์เกิดความเสี่ยงความเสี่ยงของอินเตอร์ลิงก์คืออะไรคะ
ครับ ความเสี่ยงของ Interlink เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายหลายคน
ค่ะ ค่ะ
นะลงทุนจำนวนหนึ่งเนี่ย เข้าใจพื้นฐานของ Interlink
ค่ะ
นะครับก็ยังมองตลาดเวลาตลาดตกก็จะตกตามอะไรทำนองนี้แต่ว่าถ้าเข้าใจพื้นฐานแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับด้วยการที่ Interlink มีการเติบโตมาแล้วก็เป็นบริษัทเดียวนะครับที่มีการกำไรทุกปีทุกไตรมาส
อ๋อค่ะก็พี่ทำเองเนี่ย
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจรากฐานธุรกิจแล้วกับประกอบกับปีนี้เป็นปีที่เรามีความมั่นคง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่านักลงทุนเองจะกล้าลงทุน
อ่ะ อ่ะ
ครับ
ค่ะได้เดี๋ยววันไหนว่างๆพาแฟนรายการไปปะกันหน่อยนะที่ออฟฟิศพี่อ่ะ
ฮะ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับผม
อืม <laughs> เห็นว่าจะเปิดบริษัทลูกคือเดือนสิงหานะคะ
นะฮะ ครับวันที่22สิงหาครับจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลยฮะ
อืม ที่ใหญ่แถวไหนอะพี่ใหญ่แถวไหน
ครับ ที่โรงแรมเอราวัณฮะ
อ๋อคิดว่าแถวออฟฟิศ
ครับก็ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองก็ได้ให้เกียรติจะมาร่วมเป็นประธานเปิด
ค่ะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับ ยินดียินดีครับผมเรียนเชิญเลยครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับคุณม่อนครับ
ค่ะ